เพื่อนๆ ยายจ๋าจะไปขออนุญาตถ่ายคลิป นี่ ถ่ายคลิป เพิ่นเฮ็ดไป อันนี้เพื่อนๆ แม่ของหนูน้อย นี่ งามๆ บ่ โอ้ย ดุแท้ ฮู้จักอยู่บ่ว่าพันธุ์หยังอันนี้ <laughs> เอามาจากบ้านพู้นบ่
น้ำมันบ่ครับ
เออ
แม่นครับ
โอ้ คือคัก บ้านหยัง
บ้านหนองคูครับ
บ้านหนองคูพู้น
แม่นครับ
เออ มันหลายอีหลีทางนาฮะ โอ้ งามแท้ ว้า ย่าคือสิหมานแท้ พอดีลูกเขยเพิ่นยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานนะคะ เพื่อนๆ นี่ ยายจ๋าถือโอกาสมาตัดตองก็เลยเอิ้นใส่ว่าขอถ่ายคลิปเลยเด้อ <laughs> ย่าบ่อยู่นะคะ เพิ่นน่าจะไปตัด ไปเก็บบักพริก ไปเก็บบักพริก บักพริก ลูกเขยเพิ่นว่า เพิ่นบ่จักได้ว่าอันพันธุ์หยังหั้นนะเพื่อนๆ ก้านแดงๆ เนาะ มันอีเหลืองหรือเปล่า บ่น่าเป็นเกษตรนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายจ๋าเบิ่งบ่เป็น งามงาม คืองามแท้ ราคาก็ดีเนาะ หมานแท้ย่านี่ ราคามันดีคักปีนี้ นี่เพื่อนๆ ป้า งามแท้ นี่ ลูกเขยเพิ่นนะคะ ลูกเขยเพิ่นอยู่ ลูกเขยเพิ่นเฮ็ดงานเซเว่นนะคะเพื่อนๆ นี่ ลูกเขยเพิ่นเฮ็ดงานเซเว่น มื้อนี้ยังบ่ทันได้ไป มาถางหญ้ามันซะก่อน โอ้ย มันแท้เนาะ ได้ลูกเขยดุแท้ นี่นะคะเพื่อนๆ การเบิ่งมันเนาะ เพิ่น โอ้ งามงาม เพิ่นก็ปลูกห่างอยู่ได้เพื่อนๆ เพิ่นเอาหุ่นมันได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเฮ็ดเพิ่นมาเฮ็ดหลายคน เบิ่งดูหาลูกเขยเพิ่นหามาเฮ็ดค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดหุ่นมันดี นี่ ปีนี้ข้าวเพิ่นก็สิงามเพื่อนๆ ปีนี้ข้าวเพิ่นก็สิงาม นี่เพิ่นออกหนึ่งกิ่ง สองกิ่ง สามกิ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ สามกิ่งแบบนี้เหง้าเพิ่นสิงามเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ แบบกิ่งใหญ่ๆ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจ๋าถ่ายไว้ก่อน นี่ งามงาม ยายจ๋าละสะออน มาเอาอันน่ะ ป้า นี่ นี่ นี่เพื่อนๆ แล้ง ฝนตกมามื้อเดียวมื้อก่อนนะได้เพื่อนๆ โชคดีมากๆ เพิ่นมีฝนตกใส่พร้อมเพื่อนๆ นี่ หนึ่งกิ่ง สองกิ่ง สามกิ่ง สามกิ่งนี่นะคะเพื่อนๆ นี่ หนึ่งกิ่ง สองกิ่ง สามกิ่ง มันงามแท้ๆ เพื่อนๆ มันงามแท้ เด็กน้อยบ่ได้ออกมาบ่
ไปโรงเรียนครับ
บ่ โอ้ ยังบ่ได้ปิดเนาะ โอ้ เด็กๆ ถ้าเจอยายจ๋าเพิ่นสิเอิ้นยาย งามเพื่อนๆ นี่ ป๊า ได้ราคามันดีขนาดละเนาะมื้อนี้ นี่ เพื่อนๆ ไปเข้ากะบ่ายบ่เฮ็ดงาน
แม่นครับ เข้ากะบ่าย
โอ้ อยู่แถวบ้านเฮานี่บ่ เซเว่นบ้านเฮานี่บ่
อยู่ในเมือง
ในเมืองยโสพู้น
แม่นครับ
โอ้ เพิ่นไปเฮ็ดอยู่เมืองยโสพู้นเด้เพื่อนๆ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เซเว่นเนาะเพื่อนๆ เฮ็ดงานอยู่เซเว่นนะคะ อันนี้ลูกเขยเพิ่นนี่ ได้มันจากบ้านมาสู่ย่าเฮ็ดนะเพื่อนๆ ดีอยู่เด้ เพราะว่าปีที่แล้วยายจ๋ากับย่านี่เฮ็ด แต่ว่าปีนี้หาท่อนมันยากก็เลยบ่เฮ็ดนะเพื่อนๆ ป๊า คือเอาหุ่นเก่งแท้ บ่ค่อยมีหญ้าเลยเนาะ ขยันขนาดมาอยู่บ้าน มาเฮ็ดพาเดียวมาเฮ็ดมัน อันนี้เพื่อนๆ เจ้าของเพิ่นนะคะ หลานเขย นี่ รอบๆ เฮ็ดจักไฮ่ ไฮ่ตัวนะหาบ่ ไฮ่ใต้ติดปูกองค่ะ
ลองเฮ็ดเบิ่งซะก่อนครับ
โอ้ย เฮ็ดโลด ได้เงินแท้ๆ ปี
จั่งสิเฮ็ดขึ้นครับ
เฮ็ดโลด เฮ็ดโลด ปีนี้ป้าบ่ได้เฮ็ด มันอันนั้น มันบ่มีลำมัน ลำมันมันแพงหั้นนะ แล้วก็บ่ได้ไปหา บ่ได้ไปหาพร้อม พาเดียวก็เลยว่าบ่เฮ็ดซะปีนี้ซะดอก ปีแล้วนี่ขนาดมัน ราคามันบ่ค่อยดีเด้ ยังได้ อันนี้แฮงๆ ตั้งหลายคน
คนอยู่ทางบ้านดอกเลย
แม่น ทางบ้านพู้นน่ะ แถวทางพู้นหา หลายงามแท้ๆ เขาเจ้าเฮ็ดหา
ก็เลยแก่มา
โอ้ย เอามาโลด ลำมันก็แพงแท้ๆ อันนี้ค่ะ
อันนี้ปีหน้าก็สิปลูกขึ้นเฮาพุ่นละครับ
ปลูกโลด ปลูกโลด คือปลูกน้อยแท้สา ปีนี้มันราคาดีแท้
ลองปลูกมันซื่อๆ
โอ้ย เขาเจ้าปลูกอยู่ มีโอกาสปลูกโลด รถไถรถหยังก็มี ลกง่ายอยู่มัน ขนาดพาเดียวเฮ็ดสองสามแม่ลูกน้อยๆ ก็ยังพากันเฮ็ด ได้อยู่ได๋ ย่าลาวแฮงหมั่นขยันดีกะด้อ งาม งาม งามเพื่อนๆ แต่หลานชายเพิ่นบ่จักได้ว่ามันอิหยังหั้นนะ ชื่อมันหั้นนะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็แฮงบ่จักคือกันนะคะ ยายจ๋าก็บ่ฮู้จักคือกัน บ่อยากเดา เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์อยู่นะคะเพื่อนๆ งามงาม ดุอยู่เด้อหลานเขย เดี๋ยวบ่ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่เซเว่นในเมืองนะคะเพื่อนๆ เพิ่นได้งานอยู่เซเว่นในเมืองนะคะเพื่อนๆ เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ เพราะเพิ่นมีลูก พาเดียวมาอยู่บ้านนานละบ่ บ่ โอ้ย ซ้ำๆ กันซะว่าถ้ามาปีหนึ่ง เบิ่งดูค่ะ นี่ งาม เพิ่นก็เอาหุ่นเก่งเพื่อนๆ งาม ราคามันค่อนข้างดีอีหลีล่ะ สมัยที่ยายจ๋ามาอยู่ยังทันแบบบาทแบบนี้นะ บาท 50 บาท 25 อีหยังแบบนี้ สมัยก่อนๆ นะคะเพื่อนๆ 30 ปีย้อนหลังนะคะเพื่อนๆ ต้องใช้คำว่าย้อนหลัง เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหลาย แล้วก็ปีที่แล้วกับปีนี้ ปีที่แล้วก็ค่อนข้างสิได้อยู่เพื่อนๆ สูงสุดก็คือ 3 บาทเนาะค่ะเพื่อนๆ ไผทัน 3 บาทก็ได้ ก็สิอยู่ที่ 2 บาท 80 90 70 แบบนี้เพื่อนๆ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ 3 บาท 3 บาท 3 บาท 50 3 บาท 20 แบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆ จะขึ้นๆ ลงๆ ฮอด 4 บาท แต่ถ้าแถวๆ โซนหนองเป็ด จะอยู่ประมาณ 4 บาทนะคะเพื่อนๆ ก็ระยะทางก็ค่อนข้างไกล ใช้น้ำเมือกน้ำมัน ใช้หลายๆ อย่างเนาะเพื่อนๆ ต้นทุนค่าน้ำมันค่ารถก็สิเพิ่มขึ้นแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ แต่ระยะนี้แถวนี้ก็มีโรงมันโรงสับอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ไผสะดวก หรือว่าแถวๆ บ้านนาโป่งนี่เพิ่นก็มี แต่ก็อยู่ที่ราคา เพื่อนๆ พอใจราคาใดแบบนี้หั้นนะค่ะ ก็ไปได้ เพราะว่าก็บ่เชิงว่าใกล้หรือไกลแบบนี้ แต่ราคามันแห้งหรือว่าที่เฮาแบบ ถ้าปลูกเยอะๆ แบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ ก็สิเลือกแบบเราแป้งเฮาดีแบบนี้ เฮาก็สิไปโรงแป้งแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ ไปต่อราคาที่โรงแป้งก็สิได้แป้งหั้นนะเพื่อนๆ ก็อยู่ที่เฮาหั้นนะเพื่อนๆ ว่าถ้าพอใจราคานี้แล้ว เฮาบ่อยากไปต่อ เฮาก็เอาประมาณนี้แบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนๆ นะคะเพื่อนๆ แทบสิหาบ่ได้เลยนะคะ ราคาแบบนี้ มันเว้าเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆ แต่ยุคนี้สมัยนี้ก็ค่อนข้างสิดีขึ้นนะเพื่อนๆ ก็ดีขึ้นเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ แถวทางอื่นเพิ่นอาจจะปลูกแบบว่าปลูกเป็นเชิงพาณิชย์ เชิงธุรกิจ เพราะว่าเพิ่นมีพื้นที่หรือว่าเพิ่นไปเช่าไปหยังไปเฮ็ดได้เนาะค่ะ แต่แถวที่ยายจ๋าอยู่นะคะเพื่อนๆ เพิ่นก็สิปลูกตรงบางพื้นที่ที่บ่ปลูกยาง บ่ปลูกเยื่อไม้หั้นนะเพื่อนๆ เยื่อไม้อันไม้ยูคาแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ เพิ่นก็สิเลือกวิธีการที่ปลูกมันอยู่ในสวนหั้นนะคะเพื่อนๆ ปลูกมันอยู่ในสวนนะคะ น้องเพิ่น หลานเขยนี่เพิ่นอยู่บ้านหนองคูนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพิ่นมีอันภรรยาอยู่ทางนี้นะ มีแฟนอยู่ทางบ้านยายจ๋าอยู่ เป็นญาติๆ กันเนาะค่ะเพื่อนๆ เป็นญาติๆ กันนะคะเพื่อนๆ แต่ลาวก็สิบ่จักยายจ๋า ยายจ๋าก็ยังบ่จัก แต่รู้แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานเซเว่น เด็กน้อยสองคนที่ยายจ๋ามานะเพื่อนๆ เด็กๆ นะ ลูกหลาน เหลนแล้วเพื่อนๆ ปีนี้เพิ่นปลูกมันเนาะค่ะ ใกล้ๆ ยายจ๋ามานาปู่กองรอบนึงก็เลย โอ้ย งามงามงาม แบบว่า เดี๋ยวเด้อสิมาทำคลิป แต่มื้อนี้ยายจ๋ามาใบตอง ยายจ๋าเห็นก็เลย มาเฮ็ดคลิปนะคะ มาเฮ็ดคลิปเลย แล้วก็มาส่อง ตอนแรกยายจ๋ามาส่องแล้วยังบ่เห็นย่ามานะ เพราะว่าถือโอกาสอยากคุยพร้อมหั้นนะเพื่อนๆ ก็พอดี อันน้องเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ ยายจ๋าจะจองอยู่เสร็จจากนะ ก็เลยมานะเพื่อนๆ ก็เลยมานะคะ ก็เลยมา แต่เท่าที่เบิ่งนะคะเพื่อนๆ กิ่งเพิ่นแบบอันก้านลำเพิ่นขาวๆนะเพื่อนๆ ลำเพิ่นขาวๆนะคะ แต่ว่าก้านเพิ่นสิเป็นแดงๆเนาะค่ะเพื่อนๆ งามพร้อมนะคะ อันนี้งามๆแบบนี้เพิ่นก็น่าที่สิเลือกกิ่งพันธุ์ไว้ได้แบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ เพิ่นก็สิเลือกกิ่งพันธุ์ไว้ได้ว่าเหมาะสมที่จะปลูกในปีถัดไป หรือว่าเพิ่นมีกิ่งพันธุ์ที่บ้านของพ่อแม่แบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ ที่บ้านของพ่อแม่เนาะค่ะ เพิ่นก็อาจสิไปเอามาใหม่แบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าใส่กิ่งใหม่ก็สิดีอยู่หั้นนะ การปลูกมัน เฮ็ดหุ่นมัน แถวนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าหุ่นมันนะคะเพื่อนๆ หญ้าก็ประมาณนี้ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหุ่นได้ดีหั้นนะเพื่อนๆ มันก็เลยแบบว่า เอาหุ่นง่ายหั้นนะเพื่อนๆ เว้าทางนี้เว้าเอาหญ้าง่ายหั้นนะเพื่อนๆ นี่ ก่อนที่เพิ่นสิไปเฮ็ดงานก็ขยันนะคะเพื่อนๆ มาเฮ็ดอันหุ่นมันสะก่อนหั้นนะ นี่ เพิ่นมาเฮ็ดหุ่นมัน เอางัวควายมาเหยียบบ่ อู้ ควายหญ้านี่คือแนวใด คือมันหลุดมาบ่หรือแนวใด งัวบ่เหรอ งัวดื้อแท้เด้ เออ นี่ เพิ่นเฮ็ดแถวนั้นเฮ็ดมานี่ โอ้ย มันบ่กินเด้เพื่อนๆ แต่มันเหยียบนะ มันมาหากินหญ้า ตอนที่ยายจ๋าปลูกปีที่แล้วนี่ก็คือกันเด้ งัวมาหาเหยียบนะคะเพื่อนๆ นี่ น้องเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆ งามๆ ถือว่าเฮ็ดได้ดีมากๆนะคะเพื่อนๆ เฮ็ดได้ดีอีหลี เพราะว่าเฮ็ดทันหั้นนะเพื่อนๆ เฮ็ดทันเอาหุ่นเอาหยังแบบนี้ ถ้าเฮ็ดทันหั้นนะเพื่อนๆ มันก็สิบ่เมื่อยหลายหั้นนะเพื่อนๆ มันสิบ่เมื่อยหลาย คนที่เฮ็ดหลาย เฮ็ดเป็นแบบคล้ายๆเชิงพาณิชย์ เป็นธุรกิจ เฮ็ดหลายๆ ก็คือเพิ่นต้องจ้างแรงงานเพื่อนๆ หนึ่ง พอจ้างแรงงานแล้วต้นทุนเฮาก็เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้น้องเพิ่นก็เฮ็ดในครัวเรือนแบบนี้หั้นนะ แบบถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แบบนี้อาจสิมีเยอะแน่แบบนี้หั้นนะ <laughs> สิมีสมาชิกเพิ่มขึ้นหั้นนะ มาเล่น มาเล่น <laughs> แล้วก็สิมีอันย่าเพิ่นมานำแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ ถ้าเพิ่นสะดวก เพิ่นสะดวกเพราะว่าเพิ่นอยู่แถวนี้ ปู่เพิ่นก็สิลงมาเลาะแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ อันนี้หรือว่าเพิ่นอาจจะแยกหน้าที่กันนะคะ มาเฮ็ด ถือว่าขยันนะคะ ยายจ๋าบ่มีลูกชาย มีแต่ลูกสาว ลูกสาวก็บ่ดุคือลูกเพิ่น ก็สิเฮ็ดประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เพิ่นเฮ็ดเก่งแท้ เฮ็ดดี มันแปนนะเพื่อนๆ มันแปนนะคะ ก็สิเฮ็ด เพิ่นก็สิสับๆ แล้วหญ้ามันก็สิตาย แล้วนาแปลงนี้ที่เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเพื่อนๆ การใส่ปุ๋ยในนาข้าวก็สิลดลงหั้นนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันนี่ก็เพิ่นสิย่อยสลายดีได้เพิ่น เกษตรหลายๆ พื้นที่เพิ่นก็สิแนะนำเรื่องการที่บ่เผาฟางหรืออิหยังแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ เบิ่งลักษณะการแตกกอที่ยายจ๋าเห็นในเพื่อนๆ เฮ็ดหั้นนะเพื่อนๆ การแตกกอออกตา ออกตาเยอะ เพื่อนๆ เฮ็ดให้หน่อหลาย เฮ็ดให้หัวมันแตกดีแบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆ แต่เพิ่นก็สิมีส่วนที่ใส่นั่นใส่นี่บ้างเล็กๆ น้อยๆ เพราะว่าต้องเฮ็ดหยังก็ได้ที่มันประหยัดต้นทุนนะเพื่อนๆ แถวนี้ก็ต้องเฮ็ด น้องเพิ่นเว้าค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ยายจ๋ายืนยันได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด แล้วปู่กับย่าฆ่าหลานเนาะเพื่อนๆ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด นอกจากไปรับจ้างบ้างเป็นบางอันนะหั้นนะ เพิ่นก็สิเฮ็ดไปแนวแบบนั้นหั้นนะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างก็ อันกิ่งพันธุ์นี่ล่ะเพื่อนๆ กิ่งพันธุ์มันหายากนะคะเพื่อนๆ กิ่งพันธุ์หายากนะคะ นี่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิทดลองเฮ็ด โอ้ ได้แถวหนึ่งนะคะ นี่ ก่อนสิไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวเพิ่นก็สิเซาะๆ ถือว่าพรวนดินไปในโตหั้นนะเพื่อนๆ พรวนดินไปในโตหั้นนะ นี่ ใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วบ่ล่ะ ใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วบ่ หรือ โอ้ นี่ นี่นะเพื่อนๆ นี่ นี่ เพิ่นได้วิชาความรู้มาจากพ่อแม่บ้านเกิดเพิ่นนะคะเพื่อนๆ เพิ่นได้วิชาความรู้มาจากพ่อแม่บ้านเกิดเพิ่นพร้อมหนึ่งนะคะ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นอาจจะเฮ็ดเยอะ เพราะว่ายายจ๋าผ่านไปส่งของแล้ว แถวนะเพิ่นเฮ็ดหลายนะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปลูกค่อนข้างถี่ เท่าที่เห็นนะคะเพื่อนๆ แต่เพิ่นปลูกถี่เพิ่นก็ได้ผลผลิตดีอยู่นะคะเพื่อนๆ นอกจากเพิ่นเพียรนะ เพียรหมายความว่าเพิ่นขยันในการที่มาเบิ่งมาดูแล มันต้องเอาใจใส่อยู่นะคะเพื่อนๆ นกหนูเพิ่นบ่มากิน หนูอาจจะมากินหัวมันนะคะ แต่ว่านกเพิ่นก็บ่ได้มากิน สำคัญงัวควายมาเหยียบแบบนี้ แล้วก็อันนี้ต้องใส่ใจหั้นนะเพื่อนๆ ใส่ใจ เอาหุ่นมันหั้นนะเพื่อนๆ เอาหุ่นเอาหญ้าหั้นนะ เพิ่นสิเอิ้นว่าเอาหญ้าทางนี้นะคะเพื่อนๆ เอาหุ่นหั้นนะคะเพื่อนๆ เพิ่นก็ค่อนข้างขยัน ขยันอีหลี เพราะว่าเพิ่นมีการเข้ากะเนาะ เข้ากะบ่าย เข้ากะบ่ายเนี่ยก็ไปจนถึงพู้นละค่ำบ่ายอีกรอบ กว่าเพิ่นสิได้กลับมาพักผ่อน กว่าเพิ่นสิได้กลับมาเฮ็ดภารกิจในครอบครัวอีกหั้นนะคะเพื่อนๆ หมายความว่าเพิ่นมีงานสองต่อ อันนี้เป็นจ็อบนะคะเพื่อนๆ เป็นจ็อบครอบครัวเนาะค่ะ สิเป็นรายได้ของครอบครัวอีกทางหนึ่ง นอกเหนือจากเป็นเงินเดือนของเพิ่นที่เฮ็ดงานนะคะเพื่อนๆ ทุกมื้อนี้ไผก็หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนะคะเพื่อนๆ เฮ็ดทุกอย่าง ถ้าแบบว่าเฮายังสู้อยู่หั้นนะ แบบยายจ๋ากับพ่อบ้าน พอมาอยู่บ้านก็จะแตกต่างนะคะเพื่อนๆ แตกต่างหยัง แตกต่างจากที่เรามีเงินเดือนหั้นนะเพื่อนๆ มีเงินเดือนหลายเป็นก้อนๆ เนาะ เวลาสิจ่ายหนี้นั่นหนี้นี่แบบนี้ก็บ่ต้องคิดให้ปวดหัวเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีฐานเงินเดือนรองรับแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ แต่มาอยู่บ้านพอมีเงินเดือนแค่คนเดียวแบบนี้ ปัญหาก็เริ่มเกิดนะคะเพื่อนๆ นี่มันก็เป็นปัญหาหั้นนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้เพิ่นมาปลูกมันแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นฐานเงินหั้นนะ รองรับ ถึงแม้เม็ดเงินอันนี้สิบ่ได้ในทุกวันนะคะ แต่ว่าก็สิได้ในระยะที่เพิ่นต้องการรอคอย ต้องการใช้เงิน หรือต้องการสิไปให้ลูกไปโรงเรียน หมุนไปเทอมหน้าแบบนี้ อันนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นมันระยะสั้น จักเดือนล่ะ ขุด 5-6
บุญบั้งไฟพุ้นนะ
โอ้ บุญบั้งไฟพฤษภาเฮาเนาะ เออ พฤษภานะคะ 5-6 เดือน เออ 5-6 เดือนนะคะเพื่อนๆ ก็สิพอดี เพราะว่าทางนี้มันค่อนข้างสิแล้งเพื่อนๆ มันค่อนข้างสิแล้งนะคะ นี่ ค่อนข้างสิแล้ง โอ้ย ปีหน้าสะออนเด้เนาะ ปีหน้าปลูกหลายๆ เลยเด้อ คักงามนี่ ได้เฮ็ดงามอีหลี ได้ผลผลิตดีคักๆ เพราะว่ามันงามอะนะ ย่าเฮ็ดปีแล้วนี่ หังเทื่อมะล่อมมะแล่มก็บ่อันนั้นละ กองามกอบ่งามแบบนี้หั้นนะ อันนี้ผัดงาม งามทุกแถวเลย งามคัก บ่ได้พาย่างไปปานใดเด้อเพื่อนๆ ก็เบิ่งให้เบิ่งหัวมันเนาะค่ะ นี่วัยรุ่นสร้างตัวได้นี่ <laughs> มาอยู่บ้าน แต่ว่าเพิ่นมีงานประจำของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เพิ่นมีงานประจำของเพิ่นแล้ว ขอบคุณนะคะที่ให้ถ่าย <laughs> ถ่ายคลิป <laughs> มาถ่ายคลิป มาถ่ายคลิป หน้าหลานเขย งาม เพราะว่ายังเว้ากับอันย่าแล้วก็พ่อบ้านว่า ปีนี้เฮาบ่ได้เฮ็ด ปุ๊ ย่าป่องเอางัวมาปล่อย เอางัวมาผูกแล้วเพื่อนๆ เลาะ งาม ที่จริงย่าป่องก็อยาก ใจหนึ่งก็อยากเฮ็ด ใจหนึ่งก็บ่อยากเฮ็ดแบบนี้ อยากปลูกมันหั้นนะเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้ว ถ้าเปรียบเทียบว่ายายจ๋ากับพ่อบ้านกับย่ากับหลานเฮ็ดนี่ก็คือบ่ได้จ้าง คือใช้แรงงานในครอบครัวแบบนี้ มันก็สิตัดปัญหาเรื่องเฮาต้องไปจ้างค่าแรงหยังบ่ แต่ถ้าเฮ็ดประมาณนี้บ่จำเป็นนะคะ ที่ต้องจ้างแบบนี้ค่ะ แบบปู่หรือย่าเพิ่นบ่ได้ไปรับจ้าง เพิ่นอาจจะมาตัดกิ่งพันธุ์รอแบบนี้หั้นนะ พอลูกมาละ อันลูกเขยมาก็อาจจะมาอันนี้ เพราะว่าเพิ่นถนัดอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เพิ่นถนัด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกับพ่อกับแม่อยู่แล้ว เพิ่นเคยเฮ็ดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มันก็บ่เป็นปัญหา เฮ็ดหุ่นมันก็แบบสบายเลย เพราะว่าเอาหญ้าทันนะคะเพื่อนๆ มันก็สิบ่หลายหั้นนะคะเพื่อนๆ แบบนาหญ้าแบบนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ บางครั้งแบบยายจ๋าก็งอแงงอแงหยัง โอ้ย มันฮ้อน มันหยัง บ่เคยเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ ยายจ๋าก็บ่อยากเลือกเวลา คือเฮ็ดแต่เฉพาะยามมื้อแลงแบบนี้มันก็บ่ไหวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเฮ็ดยามมื้อแลง การเอาหุ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดลักษณะแบบนั้น พออีกสักพักแบบมันอยู่ตัวหรืออันนั้นเพิ่นอาจสิบ่เอาหรือเอาก็ได้แบบ แต่เพิ่นว่ามีควายอยู่เนาะเพื่อนๆ ควายตัวบักใหญ่ เพิ่นก็อาจจะเอาไว้ให้ควายเพิ่นแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าทางเลือกหนึ่งคือเพิ่นบ่ค่อยอยากเอานะคะ เพราะว่าเผื่อเพิ่นแบบอันนั้นควายมันสิท้องอืดนะเพื่อนๆ นี่ ยายจ๋าเอามาให้เบิ่งประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีแค่แปลงนี้แปลงเดียวนะคะ ถ้าเฮ็ดรอบๆ ที่ยายจ๋าอยู่หั้นนะ รอบๆ นี้ แต่บ่เกี่ยวกับข้างบนนะคะเพื่อนๆ ติดหมู่บ้าน เพราะว่าอันนั้นเพิ่นเฮ็ดนานแล้ว มันเป็นนาไฮ่นะคะเพื่อนๆ อันนั้นบ่แม่นนาดำนาหั้นนะเพื่อนๆ หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยว แล้วก็ปีถัดมาเฮาก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาเสร็จแล้ว เฮาก็ปลูกมันเป็นรายได้เสริมนะคะเพื่อนๆ เป็นรายได้เสริมเข้าครัวเฮือนเฮาแบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ก็ถือว่าเก่งหั้นนะเพื่อนๆ ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังน้อแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ บางครั้งมันก็คิดยากแบบยายจ๋าว่านะคะ คิดยาก อันนี้ยายจ๋าสิพามาเบิ่งไฮ่เดียวนะคะ ไฮ่เดียวงาม เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ล่ะเพื่อนๆ เอาหุ่นเอาหยัง เอาง่าย เพราะว่าเพิ่นดูแลง่ายหั้นนะ เพิ่นบ่ได้นอนอยู่ในบ้านนาแบบยายจ๋านะคะ เพิ่นอยู่ในบ้านนะเพื่อนๆ อยู่ในบ้านนี่ละ อยู่แถวติดทางคือกันนะคะเพื่อนๆ แต่เพิ่นก็วิ่งไปวิ่งมาแบบมันก็บ่ไกล มันก็บ่ไกล แล้วเพิ่นก็สละเวลามาดูแลหั้นนะเพื่อนๆ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นนาดินทราย ดินล้วนปนทรายส่วนมากเพื่อนๆ น้ำมันสิบ่กัก สิบ่อันนั้นปานใดหั้นนะคะเพื่อนๆ เวลาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแบบนี้หั้นนะ นี่ โอ้ย บรรยากาศเย็นดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายจ๋าพามาเบิ่งมันนะคะ แตกหน่อออก แตกหน่อออกกอดีมากๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ท่านใดรู้จักว่าชื่อว่าแนวใดก็ฝากคอมเมนต์นำก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนมากพอยายจ๋ามาเล่าเรื่องมันก็บ่ค่อยถนัด บ่ค่อยชำนาญเนาะ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเพื่อนๆ แล้วก็จำชื่อมันบ่ได้ มันหลายๆ อย่างก็มีสายพันธุ์ ประเภทมันอีเหลืองบ่แน่ใจ แต่กิ่งก้านเพิ่นก็คล้ายๆ นะคะ แต่ว่าใบเพิ่นมันมันวาวมากกว่านะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็เลยบ่แน่ใจว่าแม่นมันอีเหลืองอยู่บ่หั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเกษตรศาสตร์อีหยังก็มีหลายสายพันธุ์เพื่อนๆ เดี๋ยวนี้แถวแบบยายจ๋าผ่านไปทางบ้านหนองเป็ดหรือโคกทางโนนเจริญอีหยังสักอย่างนี่เพื่อนๆ เพิ่นมีการแนะนำกันก็คือใช้สายน้ำแบบฉีด แบบวางเป็นจุดๆนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากถ้าอยากได้หัวเยอะก็ต้องแบบนั้น แต่อันนี้เพิ่นก็คือใส่ใจในการดูแลหั้นนะ ก็สิได้คือกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้คือกัน เพราะว่าเบิ่งมันแล้วนะคะเพื่อนๆ เบิ่งมันแล้วก็เบิ่งอันการเจริญเติบโต การแตกหน่อออกกอเพิ่นหั้นนะคะเพื่อนๆ บางท่านก็สังเกตว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้หน่อแตกดีก็มันก็สิงามๆนะคะเพื่อนๆ ปลูกมันระยะสั้นในแปลงนาเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็สิได้ผลผลิตดี เพราะว่าราคาตอนนี้ราคามันพุ่งเนาะค่ะเพื่อนๆ ถือว่าพุ่ง 3 บาทกว่า 3 บาทกว่า ถือว่าพุ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านานแสนนาน นานแรมปี นานเป็นปีเป็นชาติพุ้นละเพื่อนๆ กว่าสิได้ราคานี้นะคะ ราคามันดีๆนะ บ่แม่นแบบว่า ทางนี้ส่วนมากสิเป็นมันสดนะคะ มันสดขายหัวนะคะเพื่อนๆ ก็สิบ่มีมันตากแห้งเนาะค่ะเพื่อนๆ หรือว่าประเมินราคาที่แป้งก็บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดแบบเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจ มันบ่มีมากเพียงพอนะเพื่อนๆ มันบ่มีเยอะแบบนั้นเนาะค่ะ มันบ่ได้เฮ็ดแบบ 10-20 ไร่แบบนี้ เพราะว่าเฮ็ดนาไปนำ แล้วก็เฮ็ดในแบบเชิงครอบครัวเฮาแบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สิ ยายจ๋ากับพ่อบ้านยังสะออนคอยมาเว้ากับปู่ว่า โอ้ย สะออนเด้ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดมันนะ ปีที่แล้วทางนี้สะออนทางนั้นว่าเฮ็ดมันแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ ก็สะออนกัน แต่ทางนี้ก็เพิ่นเฮ็ดมัน โอ้ย งามคัก ก็สิเอาหุ่นกับพรวนต่างพรวนดินให้มันไปนำเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ หลายคนก็การถนัดเฮ็ดก็สิบ่คือกันหั้นนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นการใส่ใจนะคะ ใส่ใจดูแล ใส่ใจดูแลมันก็สิได้หั้นนะคะเพื่อนๆ มันก็สิได้นะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ยายจ๋าพามาเบิ่งนะคะ ให้เบิ่งประมาณแบบนี้ แบบนี้ บ่ได้ย่างเลาะนะคะ ลี้อยู่ส้นฮ่มคือกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> สิหาเลาะเมือ นี่ งามเพื่อนๆ งาม นี่ ยายจ๋าก็บ่ <laughs> ถามสิ มันสิวาว สิมันวาวเลยเด้อเพื่อนๆ งาม เพิ่นดูแลได้อีหลีหั้นนะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ คัก ปลูกมันสำปะหลังในนาข้าวนะคะ ข้าวเพิ่นก็สิงามพร้อมนะคะเพื่อนๆ ข้าวเพิ่นก็สิงามพร้อมนะคะ ก็สิเป็นพวกข้าวที่หลงเหลือหั่นล่ะเพื่อนๆ ปลูกมันในนาข้าว งามงาม สะออน อันนี้มันเป็นดินร่วนนะคะ บ่แม่นดินแห่หรือว่าดินแดงอีหยังนะเพื่อนๆ ดินร่วนปนทราย นี่เพื่อนๆ งาม งัวควายก็มาเหยียบนะคะเพื่อนๆ เพิ่นบ่กินนะคะ เพิ่นสิมาเหยียบมากกว่า คือทำสร้างความเสียหายนะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ ยายจ๋าพามาเบิ่ง ถือว่าเกิดนี่ 100% ก็สิอยู่ 99 เลยนะคะเพื่อนๆ 100% ก็จะอยู่ที่ 99 เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ <laughs> มันก็เขินๆ นะ ยายจ๋าก็มาถามเจ้าของแน่ เพิ่นก็จำบ่ได้นะเพื่อนๆ นี่ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ปลูกข้าว ปลูกข้าว หลังปลูกข้าวนะเพื่อนๆ หลังเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ปลูกมันสำปะหลังในนาข้าวเนาะค่ะเพื่อนๆ เพิ่นบอกว่าถ้ามันได้ผลดีปีหน้าเพิ่นสิเฮ็ดจนสุดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ ถือว่าได้ผลเพื่อนๆ ได้ผลดีมากๆ ได้ผลดีมากๆ เลยเพื่อนๆ ปลูกมันสำปะหลังในแปลงนาข้าวนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ นี่ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลูกมันสำปะหลังในแปลงนานะคะเพื่อนๆ นี่ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่มากดไลค์กดเลิฟ แวะเข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจยายจ๋านะคะ <laughs> พามาเบิ่งวิถีชีวิตคนชนบทเฮาเฮ็ดหยังแน่ เป็นทางเลือกหยังแน่ ถึงแม้บางท่านก็สิปลูกแตงโม ปลูกฟักทอง ปลูกข้าวโพดแบบนี้หั้นนะ แถวนี้ยายจ๋ายังบ่เห็นข้าวโพด ถ้าเห็นข้าวโพดยายจ๋าจะพาไปนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากจะเป็นฟักทอง แตงโม แล้วก็ผักรั้วสวนครัว พืชระยะสั้นหั้นนะคะเพื่อนๆ รวมหั้นนะเพื่อนๆ ก็จะปลูก ทั้งปลูกอันไปตลาด หรือปลูกไว้กิน เหลือกินก็ขายแบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้กิน เหลือกินก็ขายแบบนี้หั้นนะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจชีวิตของเกษตรกรหลังโซฟาหน้าสู้ดิน หลากหลายหน้าที่หลากหลายอาชีพนะคะ เฮ็ดแตกต่างกันไป บ่ได้เลือกหั้นนะเพื่อนๆ บ่ได้เลือก ไม่ได้เลือก เลือกบ่ได้แบบนี้เพื่อนๆ โอ้ย งาม งาม งามมากนะคะเพื่อนๆ งามมากๆ